ฮัลโหลเธอว่าไงนะ เอากระเป๋าป่ะ ป้าครับ ถุงเท้าขายไงอ่ะ คู่ละยี่สิบบาทเหรอครับ ผมถามแฟนแป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ฟิลแล้ว ไม่รู้ว่ารถตู้มันไปที่ไหนได้อะเพราะว่าถ้ามันไปรถตู้ได้ไม่ได้ไปตรงนู้นไงก็คงแบบว่าไม่เอาหรอก
หรือจะเอาไข่นกกระทาไหมล่ะ ไข่ นก กระทาหนึ่ง กล่องครับ สวัสดีครับพวกเราละเมอนะครับผมเอกครับ
และผมก้องครับวันนี้พวกเราสองคนมาทำ
ก็ มาทำคลิปลั่นแล้วนะครับวันนี้ครับเราก็จะมาทำคลิปเนี่ยครับทำท่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาดูว่าคนรอบข้างเขาก็จะมองเรายังไงนะครับ
เดี๋ยวมาดู reaction ของคนดูครับก่อนที่จะไปดูให้ทุกคนกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราเยอะๆนะครับผม
ส้มหยุด
มันไปตรงนู้นแล้วส้มหยุดไปเถอะ ไปดูคลิปกันดีกว่าไป ฮัลโหล เธอว่าไงนะ เอากระเป๋าป่ะ แล้ว เอาอะไรอ่ะตอนนี้ก็มีร้านถุงเท้า กางเกง ป้าครับ ถุงเท้าขายไงอ่ะ คู่ละยี่สิบบาทเหรอครับ ผมถามแฟนแป๊บหนึ่งนะ ป้าเดี๋ยวผมถามแฟน แป๊บ หนึ่ง นะ เออเธอ เอาอะไรอ่ะ จะเอา กางเกงหรือว่าจะเอา กระเป๋า แมส ก็น่าสนใจนะ เอาไหมล่ะเอาแมสเปล่า เอาไหมเธอ จะเอาสีแดงหรือว่าสีเหลืองล่ะ อ๋อเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะครับป้า โอเคเธอ สรุปจะเอากระเป๋าหรือว่าจะเอากางเกงหรือจะเอาอะไร เออ แค่นี้แหละเหนื่อย
ฮัลโหลตอนนี้กูอยู่ที่หน้าเมเจอร์แล้ว แต่กูเนี่ยที่กลับจะไปอ่ะแต่ต้องไปที่คลองสามใช่ไหม แต่ไม่รู้ไงว่าจะนั่งที่ไหนเพราะหารถไม่ได้เลย เอ่อ ลุงครับถ้าไปคลองสามเนี่ยนั่งรถไปตรงไหนได้บ้างอะครับ ให้ให้ให้ถามพี่วินแม้ว่าแบบไปที่ไหนก่อนอะเพราะไม่งั้นก็จะไปไม่ถูกถ้ามันไปไม่ไกลมันก็ต้องแบบ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ถ้าถ้านั่งแท็กซี่ก็ได้อยู่แหละถ้า มันจะไปครั้งเดียวไงถ้าไปครั้งเดียวไม่ได้ก็ต้องแบบ มันอาจจะแบบ ไม่ตรงกับทางที่เราต้องการ พี่ อ๋อไปทางนู้นได้ถ้าเขาบอกให้นั่งวินไป เดี๋ยวลองถามลุงตรงวินก่อนนะ ลุงลุงวินครับผมต้องการที่จะไป รังสิตคลองสามอะครับ
ไปรถอะไร
มันถ้าถ้านั่งวินไปได้ไหม ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินไปหามึงก็ได้ถ้าแบบเฮ้ยปั๊บแล้วก็ไปหามึงแถวรังสิตเมเจอร์เลยอะ อ่ะพี่อ๋อหรือว่าคุยกับกู
ฮัลโหล จะไปไหนอ่ะ อันนี้ชลบุรี อันนี้นครปฐม หรือว่า กาญจนาภิเษก แป๊บนึงนะผมผม คุยกับเพื่อนแป๊บนึง รอ มีไปแบบ หลีเป๊ะไหม
Everybody was kung fu fighting.
หัวหิน สวยใช่ไหม ผมจะต้องถามเพื่อนก่อนว่า จะไปไหนเออแล้วมึงจะไปไหนอ่ะ ยุทธยามียุทธยาไหมครับป้า ทางโน้น แถวนี้หัวหิน ใช่ไหมครับทะเล ผมจะไป ไหว้ พระ
อยู่ตรงโน้นถ้าทะเลแหวกว่ายลูกต้องมาทางนี้
อ๋อขอบคุณครับ ป้า เดี๋ยวผมมาไหว้น้ำนะป้า ไปก่อนนะครับ เออจะไป ยุทธยา ก็ ต้องไปทางนู้นโอเค เจอกัน
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ฟิลแล้ว หรือหรือแบบให้นั่งรถตู้ไปก็ได้เพราะว่าเพราะว่าที่ฟิวอ่ะ เพราะว่าที่ฟิวมันมีคน ไม่รู้ว่ารถตู้มันไปที่ไหนได้อ่ะเพราะว่าถ้าแบบไปรถตู้ได้ไม่ได้ไปตรงนู้นไง ตกลงมันจะรับไหมหรือว่าจะมารับเองถ้ามารับเองก็แบบถ้าจะมาก็จะรอตรงนี้รอได้สักพักแล้วถ้าพรุ่งนี้มันคงมาก็คงแบบต้องตัดสบายอ่ะแหละ ก็คงแบบว่าไม่เอาหรอก เดี๋ยวให้หลบให้หลบตรงเนี้ย รอรอแถวหน้าเมเจอร์อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปรอที่หน้าเมเจอร์ได้ไหมอ่ะ หน้าแบบหน้าเมเจอร์อ่ะ หน้าแบบ ทุก อะไรเงี้ย ถ้าไม่เอาก็แบบไปที่แบบเมเจอร์ได้เลยอ่ะ ถ้ารถสามล้อมาก็แบบไปนั่งรถตู้ได้สบายกว่า พี่ครับแถวนี้มันมีแบบรถตู้ที่ไปรังสิตคลองสามไหมครับ อ๋อต้องต้องนั่งตรงนู้นใช่ไหม อ๋อ
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจคนนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจคนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กูจะโดน ขึ้นหลังแล้วตำรวจหรือเปล่าวะ
ฮัลโหล กินอะไรป่ะ มีปลาหมึก มีไข่นกกระทา ป้าครับอันนี้ขายสาคูเหรอครับขายยังไงอะครับ ไข่นกกระทาขายไงครับป้า หรือจะเอาไข่นกกระทาไหมล่ะ ป้าผมเอา ไข่ นก กระทาหนึ่ง กล่องครับ แล้วสาคู ขายไงครับป้า ผม เอาหนึ่งกล่องครับ สองอย่างเท่าไหร่ครับป้า
อันที่จริงอยากจะยืนข้างเธอโกหกเธอ
เอาแค่นี้ใช่ไหม งั้นคิดตังเลยนะเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อหกสิบบาทนี่ครับ โอเคเธอแค่นี้แหละเอาตังค์ สี่ สิบบาท ขอบคุณครับป้า
ฮัลโหล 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 ได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงไหม อยู่แถวหลังเซีย ที่มันมีตลาดแบบเยอะๆอ่ะ ใช่แต่แบบถ้ารับร้าน ที่มันมีร้านแบบขายพวกปลาหมึกทอดอ่ะ พวกกับร้านพวกไก่เกาหลีอะไรเงี้ยใช่ นี่เนี่ยที่กระโดดที่กระโดด เนี่ยตรงสูงอ่ะ
ฉันจะบินบินไป ไกลแสนไกลไม่หวั่น
ไม่เห็นเหรอ ที่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยกระโดดสูงเลย ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เขาแบบมาใกล้ๆอีกอ่ะเดี๋ยวก็จะเจอร้านพวกปลาหมึกอะไรเงี้ยแล้วก็ไก่เกาหลีอ่ะ เดินเดินเดินเข้ามาก่อนก็ได้แล้วก็แบบจะรออยู่ตรงนี้ ที่อยู่ร้านพวกปลาหมึกทอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเซตเล็กกับเซตใหญ่อ่ะ ยังไงรีบเข้ามานะเพราะว่า รอนานแล้ว โอเคเจอกันได้โอเคขอบคุณมากไว้เจอกัน มึงอยู่ที่ไหน
กูอยู่หน้าเซียเนี่ยมึงอยู่ตรงไหนล่ะ
ถ้ากูอยู่ตรงเซียกูก็แบบอยู่ตรงข้างหน้าทางเข้าทางบันไดอ่ะ กูมองไม่เห็นมึงเลยอ่ะ
มึงมองมาทางซ้าย
<laughs>
ก็ห้ากูเจอมึงแล้ว
ไอ้ไอ้เอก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 
เออโอ้โห
กูกูมีร้านแบบ ของกินเยอะมากเพราะว่าตอนในตลาดอ่ะ
กูก็มีร้านเสื้อผ้า บอยร้านพิเตอร์ เหมือนกัน
ถ้ากูอยากให้แบบมึงไปอ่ะ
เออ
ไปดูพวกของพวกร้านข้างในก่อน
งั้นก็ไปทาง นู้นก่อน
ไป กูว่านะ ถ้าไปทางนั้นกูว่าขึ้นดอกตากแอร์แป๊บนึงก็ได้เพราะว่ามันร้อนมากเลยตอนนี้
อืม ตอนนี้อากาศแม่งก็ร้อนสัตว์อ่ะกูว่านะเราไปดูเข็ม
กูว่าถ้าเราไปตรงนู้นนะก็แบบจะดีกว่า
เออก็ต้องระวังไปทางนี้ก่อนดีกว่าไหมดูร้าน นี้ก่อน
เข็มขัดก็มีอยู่ ถ้ามึงหิวข้าวมึงต้องไปทางด้านซ้าย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป หาอะไร กินดีกว่า
ได้ตามงั้นตามใจมึงเลย
กูว่า
เฟี้ยวกว่า
เออ ไปกันเถอะเพื่อน
ไอเอกเดี๋ยวระวังรถชน
อ๋อต้องระวังรถชน งั้นไปทางนู้น
ได้ถ้าไปทางนู้นเดี๋ยวกูได้อ้อมทางนั้นได้
งั้นเราก็ข้ามไปทางนู้น
ทำไมกูรู้สึกเหนื่อยมากเลยที่มาคุยอะไรกับมึงที่เนี่ยมาคุยอะไรกับมึงที่เนี่ย
นั่นน่ะสิกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากให้แบบไปแบบไกลๆอะไรเงี้ย
กูก็อยากบิน
เตียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่า
ไปต่างประเทศเหมือนกัน
ตกลงมึงกับกู จบกันเลยยัง
กูว่าพอเถอะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับคลิปที่เราถ่ายไปทั้งหมดนี้ก็เป็นคลิปที่เราทำลั่นเป็นคลิปแรกครับ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe
กดติดตามช่องละเมอเอาไว้ตรงช่องเล็กๆนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
แล้ว
นี้กูเหนื่อยมากเลย
แล้วเราขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้คนมองเยอะเหลือเกินครับ
เหนื่อยเหลือเกินนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ
เราขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย ไป
ไปครับ